ชิดเพียงลมหายใจ
เนี่ยทุกคนก็ต้องคิดว่าเธอเป็นผู้หญิงหมด
ที่ได้ใช้
นี่เขารู้แล้วใช่ไหมว่าเป็นผู้ชาย
ค่ะ
แล้วหนูแอปได้ยังไงคะร้องเพลงได้ด้วย
เบลใช้เทคนิคการแอปเสียงร้องในคีย์ของผู้ชายค่ะ ได้ชิดเพียงลมหายใจ
ได้ชิดเพียงลมหายใจ
แล้วทำไมต้องกระเซาขนาดนั้นล่ะคะ
หนูรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้หญิงตั้งแต่เกิด
ให้หรอกลับไปเป็นผู้ชายเหรอ หนูยังเดินสายประกวดนางงามด้วย
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ
ตอนนั้นก็ใช้ชื่อว่าชัชนีชนีชัดๆค่ะ
คิดจะหันกลับไปชอบผู้หญิงด้วยกันเป็นเรื่องจริงไหมคะ
จริงค่ะ มันเหมือนเราแบบอยากจะเป็นแบบ เป็นเป็นเป็นลุคอะค่ะ ค่ะ
หนูค่ะพ่อกับแม่พยายามดึงหนูให้เป็นผู้ชายพ่อพาไปเตะตะกร้อในเมื่อหนูทำไม่ได้พ่อแม่มีเคยมีการลงโทษอะไรหนูไหมคะ
ถึงขั้นที่ว่าตีแล้วก็คือแบบฟาดแล้วก็บอกว่ากูจะให้มึงหายจากการเป็นอีโรคบ้าเนี่ย
คนดังนั่งเคลียร์ที่ช่อง starmax กดง่ายจำง่ายหมายเลข สิบสอง